ตอนนี้นะครับผมกับคุณศิรันพรนะมาร่วมตรวจพื้นที่กับพลตำรวจตรีสาโรจน์พรหมเจริญแล้วก็ผู้กำกับสน.ลุมพินีนะครับว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่เป็นยังไงบ้างนะครับ ท่านครับนี่คือ ตรวจรถปกติหรือเปล่าครับ
อันนี้ก็คือตอนนี้เราจะมีการตั้งด่านบริเวณซอย สามทุกวันนะครับช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็มีว่ามีรถโดยสารหรือรถที่มีชาวต่างชาติมาเนี่ยเราก็จะเรียกเพื่อตรวจแล้วก็เพื่อดูความเรียบร้อยสอบถามจะไปไหนมายังไงจะไปไหนอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อแล้วก็จะได้ดูด้วยว่ามีสิ่งของมีอะไรต่างๆเข้ามาหรือไม่ต่างๆใช่ฮะจะเน้นรถที่มีชาวต่างชาตินั่งมาไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่รถตู้รถต่างๆเนี่ยที่มีชาวต่างชาติเราก็จะตรวจครับ
ก็เหมือนกับว่าจะเน้นรถแท็กซี่เป็นสำคัญที่มีชาวต่างชาติ ครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นการป้องปรามแล้วก็
เป็นการป้องปรามเป็นการที่ตรวจแล้วป้องปรามไปด้วยแล้วก็เป็นการที่ว่าเราก็จะพูดบอกเขาว่าที่เรามาตรวจเนี่ยเราต้องการเพื่อจะให้เขาความเชื่อมั่นในความปลอดภัยกับ
ครับ แล้วหลังจากตรวจจุดนี้เสร็จแล้วไปตรวจจุดไหนต่อครับ
ตรงนี้เนี่ยคือด่านตรงนี้เนี่ยคือด่านแต่วันนี้เนี่ยเราตั้งด่านไม่ได้ 100% เพราะว่ารถมันมากเราก็จะผ่อนไปบ้างแต่เดี๋ยวออกจากจุดนี้เราจะไปจุดที่นักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวกัน
ครับ
ครับไอ้ตรงนี้คือจุดที่เขาจะผ่านเดี๋ยวจุดที่เขาไปเที่ยวกันเราจะไปตรวจตรงนั้นอีกทีหนึ่งครับ
ครับ
ครับ
ครับตอนนี้นะครับทางพลตรี พล รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับก็จะพา ไปตรวจอีกจุดหนึ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวนะครับ
มาเที่ยวเยอะไหม น้อยเหรอน้อยลงอ่ะ ในช่วงที่นักท่องเที่ยวเยอะคือช่วงที่เลยจากตรงนี้ไปเนี่ยนะครับไปย่านนี้ไป นะครับ ว่าเด คือในย่านแถบนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนมากแล้วจะเป็นพวก
ครับ
ที่มาจากภาคจากพวกอาหรับพวกตะวันออกกลางเนี่ยจะมาเที่ยวในย่านฝั่งนี้
ครับ ครับ
นะครับย่านฝั่งนี้จะเที่ยวกันมาก ครับแล้วก็ถ้าข้ามไปฝั่งโน้นจะเป็นพวกยุโรปพวกฝรั่งพวกยุโรปพวกอะไรที่เที่ยวกันนะครับ
ถ้ามาตรวจบ่อยๆอย่างนี้นักท่องเที่ยวเขาไม่ตื่นตกใจเลยครับ
คือเมื่อก่อนนี้เนี่ยครับเมื่อก่อนนี้เรามาตรวจเนี่ยพอนักท่องเที่ยวก็เห็นตำรวจเยอะๆเนี่ยเขาก็จะแตกตื่นตกใจคิดว่าต้องมีเหตุการณ์อะไรไหมมีอะไรไหมเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยเมื่อเห็นตำรวจมาเยอะๆเนี่ยได้สอบถามเขาว่าตกใจไหมเขาบอกเขามีความอบอุ่นมากกว่าตกใจ
มีความอบอุ่นมากเลย
มีความอบอุ่นมีความอบอุ่นมีความรู้สึกความปลอดภัยมากกว่าตกใจ
ครับ
ครับ ครับ
ในนอกจากจุดนี้ซอยฝั่งตรงข้ามในจุดอื่นๆของเส้นทางสุขุมวิทมันจุดไหนที่เราต้องดูอีกไหม
คือเลยพอเลยตรงนี้ไปนะครับไปย่านตรงฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นสถานที่ซึ่งเข้ามาเที่ยวมาดื่มมากินกันนะครับ ในย่านตรงนี้นอกจากมาเดินเที่ยวแล้วก็สถานที่มีที่เที่ยวว่าเป็นคล้ายๆกึ่งสถานบริการเนี่ยเข้ามาเที่ยวกันนะครับพอเราจะข้ามไปฝั่งโน้นเนี่ย ก็จะเหมือนกันลักษณะของเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ
เป็นสถานที่ซึ่งเป็นสถานบริการ ครับ เข้าไปในนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเดินเข้าไปดู
ได้ครับ
อันนี้จะเข้าในย่านของสถานบริการเขามาเที่ยวกัน ร้านเหล้า จะเป็นพวกร้านอาหารร้านเครื่องดื่มร้านอะไรต่างๆเนี่ยครับ
แต่ส่วนใหญ่ตรงนี้คือชาวอาหรับก็จะเที่ยวเยอะใช่ไหมชาวตะวันออกกลางใช่ไหมครับ
มาเที่ยวเยอะใช่ตะวันออกกลางมาเที่ยวเยอะ
ตรงนี้เขาเรียกซอย
อันนี้ซอย3 ทับอะไรป่ะ
3/1
3/1 3/1เป็นสุขุมวิท 3/1
ครับ
ครับ
ผู้กำกับคะมาตรการตอนนี้เราตั้งจุดพื้นเน้นพื้นที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะในซอยตรงนี้ค่ะ
ก็เน้นทั้งซอยครับ เพราะว่าจะเป็นชาวตะวันออกกลางเนี่ยอยู่ทั้งซอยทั้งซอย3ซอย4
ในทั้งซอย บริเวณนี้นะคะ
ครับผมเป็นแหล่งชุมนุมของเขาเลยฮะ
แล้วจะมีเน้นอาคารหรือว่าสถานที่ตรงไหนเป็นพิเศษไหมอย่างโรงแรมหรือที่พักอะไรเงี้ยค่ะ
โรงแรมเกตเนี่ยฮะ เขาจะพักที่โรงแรมเกตแล้วเขาก็จะมาเดินเที่ยวเดินซื้อของทานอาหารในเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
คือส่วนใหญ่แล้วก็คือเป็นนักท่องเที่ยวชาวตะวันออกกลาง
ใช่ครับ
เสียส่วนใหญ่
คือส่วนหนึ่งเนี่ย ประมาณเกือบครึ่งเนี่ยเขาจะมาใช้บริการที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
ค่ะ
เพราะว่าค่ารักษาที่เนี่ยจะถูกกว่าประเทศเขามากครึ่งหนึ่งเลยฮะเขาจะมารักษาบำรุงราษฎร์เนี่ยแล้วเขาก็ถือโอกาสเที่ยวแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็คือมาเที่ยวจริงๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือมาพักโรงแรมเกต ฝั่งนี้ฮะเขาจะเน้นฝั่งนี้เลยฝั่งนี้จะเป็นของเขาเลย
อืม
ถ้าเป็นฝั่งนู้นจะเป็นของต่างชาติผิวขาว
ก็เหมือนแยกเป็นโซนชัดเจน
ใช่เขาแยกกันเองนะฮะเป็นอย่างนี้มานานมากแล้วฮะ
ค่ะทำให้การดูแลความปลอดภัยตรงนี้มันง่ายขึ้นไหมคะ
ใช่ พอเขาแบ่งกลุ่มกันแล้วเนี่ยเราดูแลง่าย
อืม
ร้านอาหารเนี่ยจะเป็นของอาหรับเท่านั้นฝั่งนี้
ดูก็คือตัวหนังสือ
ใช่ใช่ดูภาษาที่เขาเขียนชื่อร้าน
ชัดเจนเลยนะว่าเป็นภาษาอาหรับ
ครับชัดเจนครับ แล้วเดี๋ยวพอข้ามไปฝั่งซอย4ซึ่งเขาเรียกนานาใต้นะฮะ
ค่ะ
จะเป็นอีกโซนอีกแบบรูปแบบหนึ่งเลย
อืม
ครับ เขาจะมาทานอาหารเขาจะนิยมสังเกตดูจะเป็นร้านอาหารนั้น
ค่ะ
ส่วนใหญ่ไม่ใช่สถานบริการครับเป็นร้านอาหารนั้น
เป็นร้านอาหารเสียส่วนใหญ่
ใช่ใช่
ค่ะ
พวกนี้เน้นทานอาหารอย่างเดียว
ตอนนี้กำลังของเราเนี่ยค่ะลงในพื้นที่มากน้อยแค่ไหน
ก็ ผมนำเรียนเลยว่ากำลังเราตอนนี้นะฮะ ลงพื้นที่เนี่ย เกี่ยวกับภารกิจอันเนี้ย 90% เลย ครับผม
ที่จะลงพื้นที่ตรวจตรา
ใช่เกี่ยวกับสถานทูตกับแหล่ง ที่พักแหล่งท่องเที่ยวของนักต่างชาวต่างชาติ
ค่ะ 90% นี้เพียงพอไหมคะกับการดูแลความปลอดภัยหรือว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว
คือถ้าถามว่าเพียงพอไหมไม่เพียงพอแต่โชคดีที่เราจากที่ผมได้นำเรียนแล้วว่ามันจะมีสันติบาลมี 191แล้วก็จะมีชุดจู่โจมของบกน 5ครับผมที่ส่งมาช่วย
ค่ะ ค่ะ ชุดจู่โจมที่ว่านี่คือเรามุ่งเน้นที่จะตรวจค้นตามสถานที่เลยหรือว่ายังไงคะ
เฝ้าระวังครับ
เฝ้าระวัง
ครับผมเฝ้าระวังแล้วก็สังเกตว่ามีบุคคลต้องสงสัยหรือวัตถุต้องสงสัยอะไรยังไงประมาณนี้
ค่ะ กลุ่มคนหรือว่าตามสถานที่ที่ว่าเราเป็นจุดต้องสงสัยเนี่ยค่ะเราจะสังเกตหรือว่าดูยังไงบ้างคะ
ก็คือเราจะสังเกตถามว่าสังเกตยังไงบุคคลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตัวบุคคล
บุคคลคือเราก็ตรวจไปเนี่ยครับเพราะว่า ชาวต่างชาติหรือคนไทยเนี่ยลักษณะคล้ายๆกัน
ค่ะ
พอเขามีพิรุธหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะวิ่งเลย
อืม
อย่างบางทีวิ่งหนีจากด่านเลยฮะวิ่งลงจากแท็กซี่เนี่ยวิ่งหนีแล้วก็วิ่งไล่จับลักษณะอย่างนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเป็นอย่างเงี้ยครับ
ก็คือพฤติกรรมนี้คล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกับคนไทยเราเนี่ยครับ
ใจเมื่อเวลาเห็นเจ้าหน้าที่
ถูกต้องครับสีหน้าออกอะไรออกประมาณนี้ครับ
วิ่งหนี ค่ะ ก็คือจะสังเกตกลุ่มนั้นแหละคือดูที่พฤติกรรม
ใช่ คือถ้าเกิดเขาบริสุทธิ์เนี่ยนะครับเขาจะเดินทักทายเรา
ค่ะ
ครับยิ้มแย้มให้เรา พูดสวัสดีเราเฮลโหลเราอะไรประมาณนี้
ค่ะ อืมก็คือดูพฤติกรรมเลยหลัก
ใช่ สังเกตดูนะเขาจะหยุดดูเลยนะ
ๆค่ะ
เขาไม่ได้เกรงเขาไม่ได้กลัวว่าตำรวจมาอะไรมาสังเกตดูส่วนใหญ่เขาจะหยุดดูเขา เป็นอะไรที่เขาให้ความสนใจว่า มาตรการนี้อาจจะถูกใจเขาเรื่องอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะทีนี้หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยวันที่14ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเขาระแวงหรือว่ากังวลต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เราไหมคะ
อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องนโยบาย คือน่าจะเป็นระดับ รัฐบาล
ค่ะ
ที่จะประชาสัมพันธ์กับ ทูตแต่ละประเทศมากกว่าเพื่อให้สถานทูตต่างๆนะเขาประชาสัมพันธ์ไปที่คนของเขาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ตัวอย่างเช่นประเทศที่ประกาศให้คนของเขา ระวังหรืออะไรประมาณนี้
ค่ะ
ครับถ้าเกิดรัฐบาลเราหรือกระทรวงต่างประเทศเราประชาสัมพันธ์ไปทางสถานทูตต่างๆให้เขาเกิดความเชื่อมั่นนะครับเขาจะประชาสัมพันธ์มาที่คนของเขาเองอันนี้เราไม่สามารถที่จะไป ประชาสัมพันธ์แทนได้ครับผม
ค่ะ นั่นแสดงว่าสถานทูตเขาเองต้องสื่อสารกับคนของคนในประเทศของเขาเอง
ถูกต้องครับเพราะว่าเวลามีเหตุระเบิดวันที่ 14 เนี่ยสังเกตดูเลยว่ารัฐบาลประเทศเขาเนี่ย จะส่งข้อความเนี่ยมายังสถานทูต
ค่ะ
ของเขาในประเทศไทยเพื่อให้สถานทูตเขาเนี่ยประชาสัมพันธ์คนของเขาที่อยู่ในประเทศไทย
ค่ะ
ส่วนหนึ่งนอกเหนือจากการที่ใช่ครับผม
ว่าเกิดอะไรขึ้นว่าจะมีมาตรการเพิ่มมากขึ้นควรระมัดระวัง
ใช่ควรที่จะต้องใช่ ควรที่จะต้องระวังอะไรใช่ครับผม
ค่ะทีนี้หลังจากเข้ามาเนี่ยค่ะกว่า 90% ของตำรวจลุมพินีแล้วก็ตำรวจสันติบาล191เนี่ยค่ะ
ครับ
กำลังเราเข้ามาเฉพาะในเครื่องแบบหรือมีนอกเครื่องแบบมาเข้ามาแฝง
คือเราจะเน้นในเครื่องแบบนะฮะเพราะอย่างที่ผมบอกอ่ะเป็นการสร้างความเชื่อมั่น
ค่ะ
เราไม่ได้ไปเน้นเรื่องการตรวจค้นจับกุม คือการแสดงเขาเรียก show of force อะแสดงพลังแสดงกำลัง
ค่ะ
มันเหมือนกับ ถ้าเกิดกลุ่มบุคคลใดกลุ่มบุคคลหนึ่งเขาเกิดอยากจะก่อเหตุหรืออะไรประมาณนี้เมื่อเขาเห็นตรงนี้นะครับเขาอาจจะเปลี่ยนความตั้งใจหรืออาจจะเลิกล้มไป
ค่ะ
อะไรประมาณนี้
ก็คือแสดงตัวชัดเจนว่านี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจของเมืองไทยเข้ามาดูแลเข้ามาตรวจตา
ใช่ใช่ คือณเวลานี้เนี่ยต้องใช้การแสดงกำลังอย่างน่าจะดีที่สุด
ค่ะ
ครับผมเพราะเราไม่รู้ว่ากลุ่มบุคคลพวกนี้เขาแฝงอยู่ตรงไหนบ้างซึ่งมันเป็นการยากที่เราเข้าไปสุ่มหา
ค่ะ
สู้เราใช้วิธีการป้องกันไม่ให้เหตุเกิดดีกว่า
อืม
ครับผม
ก็คือแสดงตัวชัดเจนไปเลย
ใช่แสดงตัวชัดเจนไปเลย
ถ้าเกิดใครที่จะกลุ่มคนไหนที่จะก่อเหตุก็คือเลิกอาจจะเลิก
ใช่ คือเขาเรียกว่าลดช่องโอกาส
ค่ะ
นะครับถ้าทางตำรวจเราจะเรียกว่าเป็นการลดช่องโอกาสของคนร้ายครับผม
ค่ะ ทีนี้ถ้าพูดถึงการเข้ามาตรวจตาภายในซอยสุขุมวิท 3/1 เนี่ยค่ะ
ครับ
เน้นเฉพาะช่วงกลางวันหรือกลางคืนคะ
คืออย่างที่ผมเรียนแล้วนะฮะชาวอาหรับเนี่ยนะฮะ เป็นพฤติกรรมของเขานะ เขาจะอยู่เนี่ยฮะประมาณตี 2ตี 3เขาจะอยู่ดึกบางคนเขาก็นั่งคุยกันถึงเช้า
ค่ะ
เขาจะนอนกันตอนเช้าไปแล้วถึงกลางวันเพราะนั้นช่วงเช้าช่วงวันเนี่ยไม่ค่อยพลุกพล่านอย่างนี้แล้วครับครับผม
ค่ะ ก็คือเน้นกลางคืนเนี่ยแหละ
เขานอน กลางวันนะครับสรุปแล้วพฤติกรรมเขานอนกลางวันครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือกลางคืนก็เราก็มาดูเกี่ยวกับร้านอาหารหรือโรงแรมที่พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
นอกเหนือจากภายในซอยสุขุมวิท 3/1 เนี่ยค่ะซอยอื่นของพื้นที่ลุมพินีที่เราต้องเข้มงวดในช่วงนี้ค่ะ
ก็คือซอย3 3/1นะครับแล้วก็ถัดไปก็เป็นซอย 5ฝั่งนู้นก็เป็นซอย4เนี่ยครับจะมีอยู่แค่ประมาณสัก
ค่ะ
4-5 ซอยเนี่ยที่จะพลุกพล่านมากเลย
ค่ะ
ครับผม
เห็นผู้กำกับบอกว่าโชคดีที่การแบ่งพื้นที่ของเขาชัดเจนของนักท่องเที่ยว
ใช่ใช่ ใช่ครับเขาแบ่งพื้นที่กันมานานมากนะ
ค่ะ
ครับทำให้เราควบคุมง่าย
เราไม่ได้ไปกำหนดใช่ไหมว่าเอ้ยกลุ่มคนประเทศนี้ต้องอยู่โซนนี้กลุ่มคนประเทศนี้ต้องอยู่โซนนี้
ใช่ ใช่ คือผู้ประกอบการเนี่ยเขาแบ่งกันเอง
อ๋อค่ะ
เพื่อสะดวกในการที่นักท่องเที่ยวแต่ละประเทศเนี่ยจะเลือกเที่ยวกัน
ค่ะ
นึกออกไหมฮะกลุ่มหนึ่งก็มาเที่ยวฝั่งหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็ไปเที่ยวอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าพฤติกรรมยกตัวอย่างเช่นประเภทอาหารที่เขาทานก็ดีเรื่องต่างๆเหล่านี้ฮะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าโชคดีของเราไปที่จะจัดกำลังเข้ามาดูแลตรงนี้
ใช่ใช่ เราแทบไม่ต้องไปสกรีนอะไรเลยครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่กับพ่อค้าแม่ค้าบริเวณย่านนานานะครับ เราจะมาถามถึงความรู้สึกของพ่อค้าแม่ค้าที่นี่นะครับ ว่าหลังจากเกิดเหตุระเบิด 3 จุดที่เกิดขึ้นนะครับพ่อค้าแม่ค้านั้นรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ รู้สึกไงบ้างครับกับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นครับ
ก็ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็น้อยลงนะฮะเพราะว่าการค้าการขายเราก็ขายของไม่ค่อยดีเท่าไหร่
จากปกติเป็นยังไงครับ
แต่ก่อนก็ยังดีกว่านี้ตั้งแต่ระเบิดลงมาก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
นักท่องเที่ยวเข้ามาบริเวณนี้มากไหมครับ
ก็พอมีนะครับแต่ก็รู้สึกว่าก็น้อยลงอ่ะ ก็พอมี
ครับส่วนใหญ่แล้วบริเวณนี้นักท่องเที่ยวที่มาพักอยู่จะเป็นชาวชาติไหน
มันมีพวกฝรั่งแล้วก็พวกอาหรับพวกตะวันออกกลางก็มีฝั่งทางซอย3อะไรเขาก็ข้ามมาข้ามไปข้ามมาเที่ยวแถวนี้ครับ
ครับ เหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วมีหน่วยงานไหนที่เข้ามารักษาความปลอดภัยบริเวณนี้บ้างครับ
ก็มีพวกตำรวจท้องที่อะไรเขาก็มาตรวจ
เข้ามาบ่อยแค่ไหนครับ
ก็เป็นสายตรวจธรรมดาแล้วก็พวกตำรวจอาสาอะไรเขาก็มา
เป็นสายตรวจ เข้ามาอาทิตย์หนึ่งประมาณกี่ครั้งได้ครับ
ถ้าสายตรวจก็วิ่งประจำอยู่นะวิ่งทุกคืนนะทุก
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้สึกของพ่อค้าย่านนานานะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือระเบิดนะครับว่าหลังจากที่เกิดเหตุระเบิดแล้วคนที่อยู่บริเวณนี้นะครับก็ทำให้การค้าขายซบเซาลงไปครับ
ตอนนี้นะครับผมมาอยู่กับพี่ตุ๊กตุ๊กที่ใช้บริเวณเส้นถนนสุขุมวิทนะครับในการสัญจรฮะเดี๋ยวเราลองมาคุยกับพี่เขาดูนะครับว่าการให้บริการเนี่ยลดลงมากขนาดไหนครับพี่ครับตอนนี้ลดลงมาก
ลด ลงมากครับ ไม่เหมือนแต่ก่อน
ประมาณลดลงจากแต่ก่อนถึงครึ่งหนึ่งเลยไหมครับ
ประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ
ครับผมแต่ก่อนนี่ก็พอมีระเบิดแล้วก็
แล้ว
ลดลงมากเลยครับ
เราเสียรายได้ไปวันหนึ่งนี่เท่าไหร่ครับ
เกือบครึ่งนะครับ
ครึ่ง
ครับผมปกติจะได้1,000หรือ1,200นี่มันเหลือประมาณ500-600เนี่ย ครับผม
แล้วเรากลัวเรื่องอันตรายของระเบิดแถวนี้ไหมฮะ
ผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะครับ <laughs> ไม่น่า
ครับ
พี่คิดว่าส่วนตัวแล้วสาเหตุที่ลูกค้าลดลงเพราะอะไรอะ
จะระเบิดนะ มันก็เขากลัวครับ ลูกค้าที่ไม่มาคิดว่าเขากลัว
ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าที่รับนี่จะเป็น
ฝรั่งครับพวกฝรั่งพวกยุโรป
อ๋อ
ครับผม พวก
แล้วสำหรับแขกขาวนี่รับเยอะไหมครับ
ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีหรอกครับ มีก็มีอยู่ฝั่งโน้นนะซอย3ครับผมฝั่งนี้เขาไม่ค่อยข้ามมา
ครับ
ครับผม
นี่ครับแถวนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวลดลงหรือว่ามากขึ้นยังไงบ้างครับ
นักท่องเที่ยวตามสภาพที่เห็นก็น่าจะปกติแต่ เป็นพวก แขกมีเยอะขึ้นมากกว่าแต่ก่อน
คือตั้งแต่มีเหตุการณ์ระเบิด3จุดขึ้นมาเนี่ยมีเหมือนกับว่ามี
ฝรั่งน้อยลงแต่เป็นชาวพวกนี้เยอะเป็นพวกอิสลามพวกแขกสองสีพวกเนี้ย
แขก ฝรั่งน้อยลง อืม
พวกอิสราเอลพวกอิหร่านอิรักอะไรเงี้ยจะเข้ามาฝั่งนี้เยอะปกติฝั่งนี้จะไม่มีพวกนี้เข้ามาพักอาศัย
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้จะเข้ามาพักอาศัยอยู่ฝั่งซอยสี่เยอะ
แล้วรายได้เราลดลงหรือเปล่าครับ
รายได้ลดลงไหมรายได้มันไม่ถือกับว่าลดแต่ว่าน้ำมันมันสูงขึ้นแล้วก็อัตราค่าจ้างในแต่ละรอบหรือในแต่ละสถานที่ที่เราไปเนี่ยอาจจะเพิ่มราคาขึ้นมานิดหน่อย
ครับแล้วหลังจากที่มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นเนี่ยพี่กลัวบ้างไหมครับว่ามาวิ่งวินมอเตอร์ไซค์แถวนี้เนี่ยจะอาจจะอันตรายได้
แต่ว่า อ๋อไม่กลัวครับก็ช่วยกันดูแลทั้งวิน
ครับ
ในซอยนี้ช่วยกันดูแลอยู่สอดส่องดูแลกันอยู่
เรามีการดูแลกันยังไงบ้างครับ
ก็คือถ้าอะไรที่ผิดปกติก็จะบอกพรรคพวกต่อๆกันว่าอันนี้มันของใครหรือยังไงจะสอบถามว่าเป็นของใครมาวางอยู่แถวนี้
เราจะดูเรื่องของที่อาจจะ
ประมาณนี้
ถูกทิ้งไว้
ใช่คือถ้าเป็นสิ่งของที่ว่าไม่ใช่คนในสถานที่นี้อยู่คือมาวางของในแปลกหน้าปั๊บเราจะบอกเขาเอาไปทันทีเลย
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นบุคคลอยู่ในซอยนี้เราจะจำหน้าได้หมด
ครับ
แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติซึ่งมานั่งอาศัยพักดูดบุหรี่อะไรก็แล้วแต่แล้ววางสิ่งของไว้จะบอกให้เขาเอาไปทันที
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเห็นนะครับสำหรับประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ซึ่งมีการตรวจตาโดยชุมชนของตัวเองนะครับก็จะมีการช่วยในการสร้างความปลอดภัยได้อีกในอีกระดับหนึ่งครับ
ครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าที่อาสาสมัครตำรวจบ้านนะครับของสน.ลุมพินีนะครับว่าการดูแลความปลอดภัยเป็นหูเป็นตาให้กับประชาชน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายในพื้นที่บริเวณซอยนานาอย่างไรบ้างนะครับสวัสดีครับพี่ครับ ในพื้นที่ซอยนานาตรงนี้เองทางตำรวจบ้านมีหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนยังไงบ้างครับ
ก็
ดีเรามีชุดของเรา
ครับ
คอยติดตามของเจ้าหน้าที่ตำรวจเรามาเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่
ครับ
ครับ
ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่กำลังของพี่นี่ดูแลกี่ยังไงบ้างฮะ
ครับผม ก็
กี่นายครับ
ตำรวจ1คนต่ออาสา4คนครับ
อาสา4 คนดูแล24
ครับผม
ชั่วโมงไหมครับ
ก็ พอบาร์ปิดก็กลับ
ถึงกี่โมงครับดูแลบาร์ปิด
ครับผม
ประมาณกี่โมงครับ
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
ครับ
เรามีมาตรการดูแลยังไงบ้างแบ่งเวรกันดูยังไงครับ
ก็มีทุกวันนะครับเพราะว่าเราจะแบ่งกันเพราะว่าพวกอาสานี่ก็ทำงานทุกคน
ครับ
ก็วันไหนคนไหนว่างก็มาช่วยกันครับ
จำเป็นต้องรู้ภาษาอังกฤษอะไรไหมเพราะว่าชาวต่างชาติเที่ยวเยอะมากเลย
ก็ บางทีต่างชาติก็มาถามแล้วก็
ครับ
บางทีก็พอดีตำรวจเขาก็พูดพอได้ครับเราก็ให้
ที่ผ่านมาดูช่วงที่เกิดเหตุระเบิด3 จุดกรุงเทพมหานครหรือก่อนหน้านี้เราก็ดูแลความปลอดภัยอยู่
ก่อน มาก่อนระเบิดไม่มีนะ
หลังจากระเบิดเราเข้มข้นมากขึ้น
ไม่ก่อน ระเบิดเราก็มาดูกันมาเรื่อย
ครับ พอหลังมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นเราเข้มข้นมากขึ้นไหม
ก็ ครับผมก็ต้องมาตรวจทุกวันนะ
ครับ
ครับ
จากที่มาตรวจเรานักท่องเที่ยวมาคุยกับเรายังไงบ้างเขาเป็นห่วงไหมเขากลัวไหมอะไรยังไง
เขาก็ยิ้มแย้มดีครับเขาก็ถามว่า
ครับ
บางทีเขาก็พูดภาษาอังกฤษผม ก็ยิ้มแย้มเขาก็โอเคครับบอกว่า police police เขาก็โอเคแต่ว่า
เจอเหตุอะไรผิดปกติไหมเราเข้าเป็นหูเป็นตาให้กับตำรวจด้วย
ก็ช่วงนี้ก็เราก็คอยดูเหตุการณ์บางทีถืออะไรมาวางเราก็คอยสังเกตดูว่า
ครับ
เขาเอาอะไรมาวางไว้อะไรเงี้ยครับมันมี
เรามีวิธีการสังเกตไหมครับว่าจุดตรงไหนผู้ชายคนแบบไหนยังไงว่าต้องควรระวังและต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
ก็เราระวังเฉพาะพวกที่ถือถุง
ครับ
ครับ เพราะว่าคนนี้ก็พอถือถุงมาแบบ ไม่ไว้วางใจแล้วก็คอยสังเกตเดินตามดูอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ ส่วนมากจะเป็นพวก มาเที่ยวบาร์ อะไรเงี้ย
เคยเจออะไรที่ผิดปกติที่สังไหมเราเคยเจอไหม
ช่วงนี้ ผิดปกติไม่ค่อยมีนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าความเรียบร้อยก็ดีอยู่ชาวบ้านนักท่องเที่ยวอุ่นใจ
ครับ ครับเขาก็ดีเขายิ้มแย้มดีไม่มีอะไร
ครับ
ครับ
ครับนี่แหละครับอาสาตำรวจบ้านที่ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกทางหนึ่งในการดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวครับ
ค่ะนี่แหละค่ะคุณรัฐพลคุณผู้ชมคะก็คือหลังจากเกิดเหตุแล้วมาตรการป้องกันที่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเพิ่มมากขึ้นมีต้องเพิ่มขึ้นเนี่ยอย่างแน่นอน
ครับ ครับ ใช่
ทั้งตำรวจสันติบาลเองตำรวจพื้นที่ตำรวจ191ต้องสนธิกำลังกันแม้กระทั่งชาวบ้านเองคุณรัฐพลก็เป็นหูเป็นตา
ครับ ครับ ก็ ครับก็คือว่าอย่างน้อยก็ประชาชนทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าชาวบ้านประชาชนตำรวจอาสาสมัครบ้านก็พร้อมที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวนะครับว่ามาเที่ยวกรุงเทพมาเที่ยวซอยนานาแล้วปลอดภัยครับ
ค่ะ
ครับช่วงนี้โรงพักระวังภัยต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนผมรัฐพลศิริกุลและคุณสลันพรมูลทกต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ